สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ มารับชมการทำอาหารพื้นบ้านทางอีสานนะครับ เมนูก็คือ ป่นปู ป่นปูนะครับ อันนี้ก็เพิ่งไปก้านมาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากมีฝนตกลงมานะ ก็ไปก้านปูมานะครับ ตอนนี้ก็ได้ล้างปูเสร็จแล้วก็นำมาต้มนะครับ น้ำเดือด น้ำเดือดจนปูสุกนะครับ แล้วก็ต่อไปนำปูที่ต้มอยู่นะครับ เอามาตักออกจากหม้อนะครับ เพื่อให้ปูมันเย็นก่อนนะครับ จะตักไว้ที่จาน หรือกระซาม หรือว่าจะเป็นกระโตกก็ได้นะครับ ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพริกนะครับ ที่ต้มเข้าไปด้วยกันกับปูตั้งแต่ตอนต้มทีแรกนะครับ ก็เอาพริกนะครับ อันนี้เป็นแบบสูตรบ้านๆเลยนะครับ พริกก็จะไม่เด็ด ไม่เด็ดควันนะครับ กินทั้งพริกทั้งควัน อันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นปูที่แกะกระดองปูออกนะครับ แกะเปลือกปูแต่ไม่ได้แกะเท้าปู ตีนปูออกนะครับ ขาของปูออก ก็ตำรวมกันไปเลยนะครับ เวลากินก็เคี้ยวให้มันแหลกๆเอานะครับ ต่อไปก็ตำๆนะครับ โขลกๆให้ละเอียดนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาขาของปูออกไปด้วยนะครับ ก็ต้องตำให้แหลกที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ตำแหลกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เอาน้ำต้มนะครับ น้ำต้มปูนะครับ เทลงไปในครกนะครับ ก็เทลงไปพอประมาณนะครับ ไม่น้อยหรือเยอะจนเกินไปนะครับ แล้วแต่คนกินแล้วกันนะครับ ถ้าชอบแบบลงหนองก็ใส่น้ำเยอะนะครับ ถ้าชอบแบบแค้นๆก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ผมก็ใส่พอดีนะครับ ไม่แค้นจนเกินไป แล้วก็ไม่น้ำเยอะจนเกินไปนะครับ สุดท้ายนะครับ ผงชูรสนะครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ ใส่หลายก็แซ่บหลายนะครับ ต่อไปก็โคเลใส่กัน ต่อไปครับ หอมนะครับ ใบหอมที่หั่นไว้นะครับ แล้วก็โคเลใส่กันอีกเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะฮะ พอโคเลเสร็จแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการชิมนะครับ ชิมครั้งแรกก็อาจจะยังไม่แซ่บนะครับ ต้องชิมถึง2ครั้งนะครับ เพื่อให้ได้รสชาติที่ ดีที่สุดนะครับ เราต้องชิมให้เยอะๆนะครับ ชิมจนกว่ามันจะอร่อย พอแล้วหรือยังครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ต่อไปนะครับ ผักติ้วนะครับ เอาไว้กินกับ ป่นนะครับ ก็ เป็นต้นผักติ้วนะครับ อยู่หลังบ้าน อันนี้ก็เป็นต้น ผักหวานนะครับ เป็นผักหวานภูนะครับ ก็ได้ก่น จากภูนะครับ ลงมาปลูกไว้ที่หลังบ้านนะครับ ตอนนี้ติดแล้ว ตอนนี้เราก็จะเก็บผักติ้วนะครับ ไปกินกับ ป่นปลาทูของเรานะครับ ช่วงนี้ผักติ้วกำลังแก่นะครับ ช่วงนี้ก็ มีฝนนะครับ มีพายุเข้า มีฝน ตกเล็กน้อยนะครับ ทำให้ผักติ้วนะครับ แตกยอดนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ใบผักติ้ว ต่อไปเราจะไปกิน เป็นไงครับ ป่นปลาทู ฝีมือครูออฟนะครับ ตำเองกินเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเปลือกนะครับ เปลือกก็ กินได้เหมือนกันนะครับ ทอดกรอบก็ได้นะครับ ปูเป็นปูนานะครับ ก็จะมีแกงไข่มดแดงนะครับ แกงไข่มดส้ม มีหมกปลามาด้วยอันนี้เป็น ไข่มดแดงนะครับ แกงไข่อ่อมไข่ หรือเปล่าแกงไก่ นะเป็นแกงนะครับก็กินโอ้ อร่อยมาก อันนี้ก็ จ้ำนะครับ จ้ำใส่ กระดองกระปูนะครับ เป็นโอ้โห มันครับ มันจะมีรสชาติหวานหวานมันๆนะครับ อาจจะแตกต่างจากปูทะเลนะครับ ปูนาจะมีรสชาติ หอมๆนะครับ หวาน และก็มัน